สวัสดีครับ กระแสข่าวดังวันนี้ เปิดภาพล่าสุด ป๊อป อารียา อดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังพบรักแท้ในวัย ห้าสิบ ปี ภาพล่าสุด ป๊อป อารียา สิริโสภา อดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังพบรักแท้ อัต อัษฎาพานิชกุลในวัย ห้าสิบ ปี สวยสดใสแข็งแรงมากๆ หลายๆคนคงรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับป๊อป อารียา สิริโสภา นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย และเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ประเทศฟิลิปปินส์ มีฉายาที่หลายคนเรียกกันว่าหมวดป๊อป ภายหลังได้ลาออกจากราชการ ปัจจุบันเป็นนักแสดงพิธีกรนักเขียนและผู้กำกับภาพยนตร์ และหลายๆคนคงทราบดีว่าทางด้านป๊อป อารียา นั้นได้เป็นคู่จิ้นกับอาร์ต อัษฎาพานิชกุล หลังจากที่ดูเหมือนว่าระยะหลังทั้งคู่มักจะออกมาโพสต์ภาพคู่กันอยู่บ่อยๆในอินสตาแกรม จนทำเอาหลายๆคนอดสงสัยไม่ได้ ว่ากำลังซุ่มคบกันอยู่หรือไม่ อีกทั้งทางด้านป๊อป อารียา ได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับอาร์ต อัษฎา ซึ่งต้องบอกเลยว่าหวานมากๆเลยทีเดียว และดูเหมือนว่าปัจจุบันทางด้านป๊อป อารียาและอาร์ต อัษฎา นั้นจะดูเปิดตัวมากยิ่งขึ้น ถึงแม้จะไม่ได้ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการก็ตาม แต่ก็รับรู้ได้ถึงความหวานมากๆเลยทีเดียว